สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ สุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ กะสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการขยายพันธุ์ไผ่นะครับ ด้วยการขุดเหง้านะครับ ขุดเหง้าแล้วกะเอามาชำนะครับ แล้วกะจั่งเอาไปปลูกอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ครับพี่น้องนะครับ การขยายพันธุ์ไผ่นะครับ กะมีหลายวิธีนะครับ บ่ว่าสิเป็นการตอน การขุดเหง้าชำนะครับ หรือว่าสิเป็นการขุดเหง้าไปปลูกเลยนะครับ กะมี หรือว่าสิเป็นการเพาะเมล็ดนะครับ กะมีคือกันนะครับ แต่ว่าในส่วนคลิปนี้นะครับ กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ในส่วนของการขุดเหง้าแล้วก็เอามาชำไว้ซะก่อนนะครับ เพื่อรอเวลาจัก 3-4 เดือนนะครับ เพื่อให้รากแข็งแรงนะครับ พร้อมที่จะออกหน่อในถุงนะครับ ก่อนจั่งสิเอาไปปลูกนะครับเนาะ ครับ ในการเลือกนะครับ ในการเลือกลำต้นของต้นไผ่นะครับ ที่เฮาจะขุดนะครับ เพื่อเอามาชำนะครับ กะเฮาต้องมีหลักการในการเลือกก็คือนะครับ เลือกลำที่บ่อ่อน หรือว่าบ่แก่เกินไปนะครับเนาะ อยู่ในช่วง 1 ปีกว่านะครับ ถึง 2 ปีนะครับ บ่เกิน 2 ปีนะครับ ถ้า 2 ปีไปแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของการออกหน่อนะครับ ออกหน่อจากเหง้านี้ไปแล้วนะครับ ก็จะเฮ็ดให้เหง้าที่เฮาได้มานะครับ มีตาหน่อที่บ่หลายนะครับ เฮ็ดให้การเกิดการแตกกอนี่บ่เต็มที่ปานใดนะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ เฮาก็ควรจะมีการเลือกเหง้าไผ่ที่มีอายุอยู่ระหว่าง 1 ปีนะครับ ถึง 2 ปี บ่เกิน 2 ปีนะครับ เกินไปหลายก็บ่ดีนะครับ อ่อนหลายก็บ่ดีนะครับ การสะสมอาหารภายในลำก็ยังบ่ทันมีนะครับ ในส่วนของลำที่อ่อนเกินไป เวลาเฮาขุดมาชำแล้วนะ ก็จะบ่รอดนะครับ ก็ตายนะครับเนาะ ครับ หลังจากที่นะครับเฮาได้นะครับเหง้าแล้วนะครับ เฮาได้เหง้าไผ่มาเรียบร้อยนะครับ กะคันจะให้ดีนะครับ กะควรจะมีการแช่นะครับ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ จักคืนหนึ่งนะครับ จักคืนหนึ่งก่อนนะครับ ก่อนทำการเอามาชำนะครับเนาะ กะสิดีนะครับ เพื่อเป็นการเร่งนะครับ กระตุ้นให้รากของเหง้าไผ่เฮาเนี่ยออกได้ดี ออกได้รวดเร็วนะครับ ครับสำหรับเหง้าไผ่ที่เฮาขุดมานะครับก็ ควรจะขุดให้ได้นะครับ ในส่วนของตาหน่อนะครับทั้งสองข้างนะครับข้างละประมาณ3ตานะครับสองข้างก็เป็น6ตาได้ถึงจะดีนะครับเพราะว่าการแตกกอของไผ่เฮานะจะได้ รวดเร็วนะครับบ่เกินปี2ปีก็เกิดเป็นกอไผ่ได้นะครับในส่วนของการขุดต้องมีการระมัดระวังบ่ให้ถูกตานะครับบ่ให้ถูกตา ของเหง้าไผ่ที่จะเกิดขึ้นเป็นหน่อไม้นะครับต่อไปนะครับ ครับพี่น้องครับต่อไปกลับมาเบิ่งในส่วนของวัสดุในการชำนะครับอยู่ที่ ฟาร์มเห็ดของเฮานะครับอยู่ที่สวนของเฮากะจะใส่วัสดุในการชำกะจะมีนะครับแกลบดำนะครับแกลบดำที่ได้จากการเผาแกลบดิบนะครับแล้วก็แกลบเก่านะครับแกลบเก่าที่ผ่านการหมักนะครับ หมักจากแกลบดิบนะครับผสมกันกับ ขี้งัวนะครับหมักไว้เป็นเวลา1เดือนผ่านมาแล้วครับจึงสามารถเอามาใช้ได้จึงสิเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ในส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือปุ๋ยหมักนะครับก็จะใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปนำนะครับในการ ที่จะเอามาเฮ็ดส่วนผสมในการที่จะเอามาชำต้นไผ่ของเฮาเหง้าไผ่ของเฮานะครับเนาะนะครับกะผสมทุกส่วนนะครับให้เข้ากันนะครับเพื่อให้พร้อมที่จะใช้งานนะครับเนาะ ครับหลังจากที่คลุกส่วนผสมนะครับวัสดุนะครับในการ ชำไผ่นะครับชำเหง้าไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการชำเลยนะครับโดยนะครับใส่ถุงดำนะครับเขาก็จะใส่ถุงดำนะครับ ใส่ใหญ่นะครับตามขนาดของเหง้าไผ่นะครับเหง้าน้อยก็ใส่ถุงน้อยนะครับเหง้าใหญ่ก็ใส่ถุงใหญ่นะครับให้มีความเหมาะสมนะครับ ก็เริ่มจาก เอาวัสดุนะครับส่วนผสมนะครับลงในถุงดำแล้วก็ตามด้วยนะครับ วางเหง้าไผ่แล้วก็กบด้วยนะครับวัสดุอีกที่หนึ่งนะครับวัสดุชำอีกที่หนึ่งนะครับ กดให้แน่นนะครับเพื่อให้ยึดเหง้าไผ่นะครับให้มีความแข็งแรงนะครับ ครับจากนั้นก็ทำการรดน้ำนะครับรดน้ำให้ความชื้นนะครับแล้วก็นำนะครับเหง้าไผ่ที่เราได้ชำเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไป เก็บพักไว้นะครับอยู่ที่พื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับบ่ถึงกับแสงแดดจ้ามากนักครับในช่วงแรกนะครับในช่วง20มื้อแรกนะครับ ครับ 20 มื้อผ่านไปนะครับ 20 มื้อแรกของการชำนะครับ ก็จะเห็นหรือสังเกตได้นะครับ เริ่มมีการแตกตาแตกตุ่มนะครับ การแตกยอดนะครับของกิ่งไผ่เหง้าไผ่ของเฮานะครับ ก็เริ่มที่มีใบออกมานะครับ บางถุงนะครับก็เริ่มจะออกหน่อออกมาแล้วนะครับ แตกตาแตกกิ่งออกมานั่นก็เป็นสัญญาณที่ให้เห็นว่าโอเคแล้วนะครับ เริ่มมีการเจริญเติบโตแล้วในส่วนของไผ่ของเฮา การดูแลครับช่วงนี้ก็ให้ความชื้นอยู่ตลอดนะครับ รดน้ำให้ความชื้นอยู่เป็นประจำนะครับ ครับ หลังจากที่เฮาได้ชำต้นไผ่เหง้าไผ่ไว้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะสามารถนะครับนำไปปลูกนะครับ นำไปปลูกได้นะครับ ก็จะใช้เวลาในการชำประมาณ 2 เดือน แล้วก็ปลูกอีกประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็จะเกิดนะครับ ให้หน่อขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีหน่อแรกขึ้นมานะครับ ตามด้วยหน่อที่ 2 ขึ้นมาภายใน 2-3 เดือนต่อมานะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการตัดเหง้าไผ่ การชำไผ่ การปลูกไผ่นะครับ คือเอิ้นว่าการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยการชำเหง้ากะจะเป็นนะครับ ลักษณะนี้นะครับ หน่อแรกออกมากะจะใหญ่เลยนะครับ บ่คือการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยนะครับ การตอนกิ่งนะครับ กิ่งตอนกิ่งแขนงเล็กๆนะครับ กิ่งพวกนั้นนะครับ ถ้าเฮาเอามาปลูกนะครับ เอามาชำไว้นะครับ เวลาเอามาปลูกก็จะเกิดหน่อแรกออกมา คือเป็นหน่อที่น้อยนะครับ หน่อน้อยนะครับ บ่คือหน่อที่ออกจากต้นที่เกิดจากการชำนะครับ ชำเหง้านะครับ ชำเหง้าจะใหญ่กว่านะครับ เพราะนั้นแล้วนะครับ การเกิดลำเกิดกอนะครับ กะจะได้เปรียบกว่านะครับ การขยายพันธุ์แบบกิ่งตอนนะครับ หรือกิ่งชำนะครับ ในส่วนของการขยายพันธุ์ไผ่แบบชำเหง้านะครับ พี่น้องครับ ครับ ในส่วนของคลิปการขยายพันธุ์ไผ่ด้วยวิธีการขุดเหง้าชำนะครับ ก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งให้นำนี้เด้อครับพี่น้องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป และบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทางสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านจะได้จัดทำขึ้นมาเรื่อยๆใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ